สวัสดีครับ พี่น้องมันนี้ก็ดีใจน้ำ
มา
เสี่ยอามน้ำด้วยครับ
เออ
ครับผม
เอาอีกแล้ว
ตอนนี้เราก็มีสัญญาณที่ดีนะครับมาแล้วนะครับ
ขอบคุณพ่อกันชัยนะครับ ที่ให้ลูก โอ้ยไม่คิดว่าจะมีวันนี้นะครับ
อืม
ขอบคุณพ่อกันชัยมากๆ
วันนี้ถือว่าฉลองงานแต่ง
อ๋อ เราจะอ่าจะได้เป็นดองเนาะอ่าพี่พีทกับกับบอลเทรถแห่เนาะ
ใช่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  ใช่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 
เขินอ่ะ
ดองได้ตัวเนี้ย
เออเป็นดอง
เดี๋ยวเดี๋ยว เขินอะไรทุกคนก็ทำแบบนี้
แรงอ่ะ
อุ๊ย
แรงมาก
แซ่บไปเลยนัวเดี๋ยวเราจะ
นี่นี่ไง
ไปดูของเสียอาม
ให้ของมากินเลย
เครื่องนี้ถ่ายจากอะไรครับพ่อกันชัย
อันนี้ 15 Pro Max ครับ
เอ้า
ใช่
เราก็มีหลายเครื่องเราก็ต้องสลับกันไปสลับกันมา
โอ้สลับบ้างโอ้
อุ้ย
โอ้
อุ้ยอุ้ย
ของจริง
รวยเกิน
คนรวยคนรวย
เออ
รวยเกิน
บ่ซื้อบ่ขายบ่เทิร์นพร้อมเด้
เออ
งอ
ซื้อใหม่เรื่อย นะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวจะเอาไปเตือนแล้วนี่
มีของขายไม่ได้เชื่อ
โอ้ย
นี่ไงให้ให้คุณบอลเลย
เติม
ให้คุณบอลเลย
เอาบอลนะ
ขายต่อสี่หมื่น
มันไปซื้อสิบหกแล้ว
หักเงินเดือน หักเงินเดือนเราได้กำไรเนี่ย
ตอนไหนจะได้
บอกแล้วอย่างนี้
เก่งมันเยอะเลยพี่พี
เยอะพวกรถแห่เนี่ยจะบอกให้เยอะจะตาย
โอ้ยไม่ไม่
เขารู้หมดแล้ว
หน้ามันนี่รับ
ไม่ต้องมาขอทกกระเทยแล้วเขาใจจะขาดแล้ว มันใจจะขาดแล้วมา
ลงนะ
อืม
อ่าอ่า
คือเนี่ยลงรถยังใส่กระเป๋าเนี่ยกลัวเปียกนะ
เออไหม
พี่เกียรติมันเป็นตัวอย่าง
เอาหนักนั่นน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวว่ะ
โอ้
ว้าว
เฮ้ย มาแล้ว
เอาหอมแก้มหอมแก้มเลย
ขอบคุณนาฬิกาครับ
เอามาให้ว่าบันเจ้าของให้ฟรีเนาะ
อ้าว
โอ
หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย
้ยขอบคุณครับผม
ใส่เครดิต ใส่เครดิตเข้าใจ
ดูดู
เออ
บอ
เฮ้ย
ไม่หอมแก้มไง
ทำไม
เอาเปิด
บอกว่า
อ๋อ
ดู โอ
พ่อ้ พ่อพ่อกัน
เฮ้ย
วาสนาบัก
อะไรนี่
วาสนาบักภาคนะครับ ผมวาสนาบักภาค
โอ้ย
ยาว
เก็บไว้ก่อนอันนี้เก็บไว้ก่อน
พอดีได้เวลาเปลี่ยนเพราะว่า
พวกน่ะ เนี่ยคือ
เอาเดี๋ยวมัน
เศรษฐี
บ่สนใจ
เขาพกมีสามสี่
เดี๋ยว
อ่ะ
เครื่องไง
ดูดูดู
คอนเทนต์คอนเทนต์นี้มันคอนเทนต์ผมก็ต้องเข้าใจ
ก็แล้วแต่สิ
นี่เอาความเปิดเลยค่ะ
เอาเปิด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 
นี่ คือจะบอกก่อนว่า อันเนี้ยมันแค่ร้อยยี่สิบแปดกิกไงอ่า
อ่า อันนี้ห้า
อ่า
ร้อยร้อยยี่สิบแปดกิกอันเนี้ยมันห้าร้อย
อ่า ห้าหนึ่งสอง
อ่าเพราะว่ามันมันเต็มแหมมันต้องมาเคลียร์ตลอดเราก็เลยว่า
อ่า
อ่า
เดี๋ยว เราจะเอาเนี้ยไปปาทิ้ง แล้วก็เราเอาเครื่องนี้
เออ
มามาเดี๋ยวปลาให้
ใช้แทน อ้า
อุ้ยแตกสาวทวน
แจกสาววันนี้
สาวกว่าเราอีกไม่
เอามามาเปิดมาเปิดมาเปิด
เดี๋ยวว่าอ่าโอเคโอเคมา
เออ เอา
โอ
พ่อ
แจ้ก
เดี๋ยว
เอามาเลยครบขาไหมอ่า
ถ่ายถ่ายรูปให้นี้
เอาปูผ้าเลยปูผ้ามา
หนึ่ง สอง
ขอบคุณครับเครดิตจากพ่อกรรชัยนะครับผม
โอ้ขาไปดับเนี่ย
เปลี่ยนภาพมันอันนี้
โอเค
ปูผ้าปูผ้าเอาเข้ามุมเลย
เครดิตจากพ่อกรรชัยนะนี่
มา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 ดู
คนละมุม
โอเค เอาสี่ขาหาขาหาขาหา
มา
มันรูดรูดจังไหน
ขาเด้อ
โอ้
เอาเป็นพวกกูเนาะ
ผมเป็นกรรม
โอ้บรรจง
โอ้ย
ยังไม่ครบแปดนาทีไง
เออ
ค่อยๆลอกค่อยๆ
ว่าเป็นยังกูทายฝนกันไรดอก เปิดไปเออ
เออเอามาลุ้นกันครับ
เดี๋ยวเบาๆเสีย
ว้าว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมไม่มีอะไรเลยข้างใน
เออ
เฮ้ย พี่สองเอาไปขายหรือเปล่า
เฮ้ย
โอ้
เฮ้
ย
ย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้คือเลือกสีนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เอาสีนี้
สีเดียวกันหมดเลย
โอ้
ชอบสีนี้ดูดิ
เฮ้ย
ครับ
ใส่ชาร์จเขามีให้ด้วย
โอ้โห
เฮ้ยรุ่นนี้ดีเนาะมีใส่ชาร์จได้ด้วย
อุ้ย
เฮ้ย
โอ๊ตมันมีให้อยู่แล้ว
แถมสายชาร์จแต่ไม่แถมหัว
มีมี
ไม่สิบสองหลังมัน
ไม่แดงหัวเหมือนเดิม
โอ้
ก็แถมแค่นี้แหละเขาไม่มี
รุ่นไม่มี
ไม่แต่เขาไม่
หัว
เอ้า
ให้หัวแม่
เอาเหรอโอ้ยป่าเอ็มเนาะป่าเอ็มเสียเอ็มเสียเอ็มเสียเอ
บ่มีหัวมีแต่ไห้ โอ้ ย
ไปติด็ฟิล์มนะ
ม
ทีแรกว่าจะ
เออ
แกะติดให้ก็
เออลืม
เริ่มฟิล์ม
ลืมฟิล์มเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปติดในในเมือง
ติด
โอ้ มางามแท้วะ
เมืองอามแพ
คร
เออ
วาสนาบักภาคได้
ับ
โอ
ได้แล้วยังใช่ไหมเนี่ย
เอาโชว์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 
้ย
ครับโอเคเอาครับของครับเฮ้ย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย ไม่เปิดเครื่องโชว์หน่อย
เปิดเลย
ตกเป๊ะลงพื้น
เออ
ลบลบวาง
เออเออว่างไว้ก่อนว่างไว้ก่อน
เอาไว้ติดฟิล์มก่อนนะมึง
เฮ้ยเฮ้ยจ่ายมาทั้งหมดเลย
หายไปเลย
เดี๋ยวดูก่อนว่า อ่า
อ่ะหันหัน
อันนี้ไหม
หันนี่มาหันเออ
อันนี้มาเป็นโลโก้ไอ้อันนี้เนาะ Android คืงๆเนาะ
นี่เออเอออ้าวอ้าว หนึ่งสอง
เสี่ยวมี่
เป็นโลโก้ ไม่ใช่โลโก้แอปเปิลอย่างนี้ดิ
โอเค
เปิดมาเป็นโลโก้ไอ้ Android เนาะ
สาลี่สาลี่
เปิด เปิดสิ
สาลี่
เปิดเครื่องเลยเป็นไรหรอก
เปิดเลยไม่เป็นไรหรอกเขาแถมอะไรบ้าง
เปิดแล้วก็เล่นเลยไม่เป็นไร
เออ
พรุ่งนี้ก็
เอาลองสิ
เวลามันตก
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย Android เฮ้ย
จอสวยมากเลย
อุ้ยสายเขาเลิศอยู่นะไม่ดี
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณร้านอะไรนะ
เฮ้ยของจริง
อันนี้
โมบายโมบายคอน
ขอนแก่นโมบาย
อ่า
เป็นแบบนี้แหละ
เอ้าทำไมไม่
ขอนแก่นโมบาย
ที่มามันเป็นแบบนี้แมน
ติดอ่ะ
นะครับ แค่
แบบนี้แหละ
โอ้งามเลยว่ะ
เห็นว่า
อุ้ยอุ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอามเขาบอก
เฮลโล
เฮ้ย
เอา
hello hello hello
ฮัลโหลฮัลโหล
เนี่ยจะติดแดงอ่ะ
ไม่เขาบอกว่าไฮโล
ไม่เป็นไร อุ้ย
ให้ดู
เฮ้ย
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ภาษาไทย
เลือก
เฮ้ย ไปกดภาษาลาวทำไม
โอเคครับ โอเค
เป้งเอา
ว้าย
ไม่โอเค
เฮ้ยแต่ว่ามันใหญ่กว่าเดิมมากเลยนะ
ยายสิ โอ้
เฮ้ยใส่เครื่อง
โอ้
ยเครื่อง
หน่อยเนี่ย
คนละใส่
ว้ายอย่า
ว่าเขาสั่งกันลงนั้นเนี่ยแต่ว่า
พ่อ เงินเดือนอยู่ในนี้หมดเลยนี่นี่นี่
เหรอ
พวกนี้คือแบบลุมพ่อเลยนี่นี่
โอ้
เออ
เครื่องยังไม่ได้ผ่อนเลยเครื่องจะพังแล้ว
ปา
เชื่อมเลยย้ายเลยย้ายเลย
ด
ย้ายเลย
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 วันดา
เน็ตมันก็แรงอยู่นี่
ไม่
แป๊บเดียว
แต่ว่าชื่อที่ล็อกไว้คนละชื่ออะไรแบบบ้านนี้บ้านนี้มันมันจะไม่ขึ้นเนี่ย
บ้านอะไร
หมายถึงว่า
หมายถึง
โอ้
เออคอน
อะไร
โหมาแล้วครับ
คอนเสิร์ตบ้านนี้ที่แบบ
กำลังรออยู่
อ๋อ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากพ่อ
เออ
โอ
กำลังรอ
เขาเขา
้ย
ไอโฟน
ตื่นเต้นบอกคนอีกฟังว่าจ่ายตังค์อ่ะ
เออ
ขอบคุณพ่อกันชัยครับที่ไปรับมาให้นะครับผม
แล้วใครจ่ายตังค์ครับ
พ่อกันชัยใจาย
เออเลิศขอบคุณครับ
เออขอบคุณคร
ไม่แต่
ับ
ก็มันโอนให้
ผมโอนไปให้แกนะนะ พูดให้ดูดีไง
เอ้าทำไมซื้อเครื่องเดียวไม่ซื้อให้คุณบอลบ้างอะครับ
เคยซื้อให้แล้วครับ
เฮ้ย เคยซื้อให้แล้วตั้งแต่มาอยู่ปิด
ไอ้ซัมซุงซัมซุงฮีโร่ไหม
โอ้
สู่มาสิบกว่าปีด้วยนะ
ไม่ก็รอรอพี่พีท
ได้ละตูฮีโร่
รอพี่พีทซื้อ
เอาเพี่พีท
ได้เลย
พี่พีทเอาเลย
แม่
พี่พีท
โทรศัพท์แม่ให้เขาหน่อย
เอาเอาไปเลยเอาไปเลย
ไปแล้วย้ายเครื่องแล้ว
เอาไปเลยให้เขาไปเลย
โอ้ยย้ายย้ายแล้วเหรอนี่
ให้เขาไปเลย
พี่พีทเอาอาม่าก็ได้อา
กำลังย้ายครับ
เอาย้ายมันก็ไปเลยเหรอ
ม่า เอารุ่นอาม่า
แบตหมดแล้วนะ
ย้ายมันก็ปุ๊บปุ๊บเลย
แป้นใหญ่กว่าซัมซุงฮีโร่หน่อย
เหรอ
ของ
เฮ้ย
เอ้ยคือมันจะเร็วเทละ
โอ้ยไวไฟ
เออ
อุ้ยมาหมดเลย
มาหมดแล้วเนาะเมียน้อย
เอ้า
เอา
เมียหลวงมาหมดเลยแล้ว
อย่าไปพูด
ไม่ผมผมเออเป็นคนดีเป็นคนดีเหมือนเสียนนท์ครับ
ไม่เป็นไรหรอกเมียเมีย
ผมเป็นคนดีมีมีเสียนนท์เป็นไอดอล
อ้าวหนักเลย
หนักเลยหนัก
หนักเลยคราวนี้
เนาะเอา
เลย
อย่าพูดแม่บีไม่อยู่แม่บีอยู่
อุ้ยนี่ไง อุ้ย
หนูไม่รู้
พอกันพอกัน
พอกัน
เอา
โอ้เรียบร้อย เรียบร้อย
เอามันไปยังยังกำลังไป
กำลังมาครับ
โอ้กำลังมา
อุ้ยนี่เห็นไหมเอาผ้าปูวางให้เลย
ปา ดนะครับ ไปติด
เขา
วาสนา
กล้องด้วย
งามเด้อพี่น้อง
บักฟาก
เขาแถมไอ้นี่มาด้วยไหม
งามเด้อ
ใช่ครับ อันนี้ฟิล์มป่ะนี่
ใส่ผัก
แมน
ไม่ได้รถมาก่อน
ไม่ใช่ อันนี้ปิดไอ้นี่
เดี๋ยว
ที่ที่จิ้มไม่ใช้
อันนี้รัตภูมิ
นี่แล้วก็ปิดนี่
ปกติใช้ไม้จิ้มฟัน
ฮะ
ที่จิ้มอะใช้ไม้จิ้มฟัน
อันนี้ iPhone อะไรสิบสองเหรอ
สิบเอ็ด
ก็สิบเอ็ดเหรอใช่เหรอ
โอ้สิบเอ็ดมันก็อันนั้นก็
สิบเอ็ดอันนี้ไง
สิบห้า
อยู่เลย
สิบห้า Pro
เออประมาณ อ๋อ
แต่ไม่ใช่ Pro Max
ขายหมื่นเดียวครับหมื่นเดียวประมูลเลย
เครื่องนี้คงจะทนมากเลยเนาะ
ทนทนครับ ลองปลาหัวไอ้บอลแล้วมันไม่แตก
เฮ้ย มาแล้วเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไวมากเลยอ่ะ
เฮ้ย อีซิม
ใครหลังใครหลังค่อยอีซิมทีหลัง
อ๋อ
เขาบอกกรุณาจ่ายเงินด้วยค่ะ
เดี๋ยวนี้ตั้งค่าตั้งค่าซิมอีหาก่อน
เออ
เดี๋ยวรออีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งท่าน ยังไม่มาเหรอ
เอาเครื่องก่อนว่าก่อน
โอ
ก่อนก่อน้ใช้บริการ
ย
จับดีๆเลย
กรุณาจ่ายเงินให้เรียบร้อย
ฝากไว้นะสัน
จับดีๆเด้อโอ้
ฝากไว้นะบ่ถือดอก
ใส่กล่องไว้เด้อ
อุ้ยยังเลี้ยวเลยเด้อคันเคยใส่ดีเรามาใส่
เยี่ยมใครลูกนะ
จ้ะ
ใส่เครื่องหน่อยมาใส่เครื่องใหญ่อะ
โอ้ไอไอโฟนสิบสอง
รูดปื้อรูดปื้อเลย
ไอโฟนสิบสองผมข้างเหรอ
เบอร์สิบสองเพียงค่ะ
อ๋อของผมสิบเอ็ดผมใช้แล้ว
มาโทษมาสันมาหรือยัง มาหรือยัง
แต่สวยสวยจริงมันกล้องใหญ่อ่ะสวยอ่ะ
ของเต้ยก็มาหาเต้ยก็หาไม่เจอ
สวยอ่ะสุดยอดนะครับคลิปนี้เป็นของเสี่ยอาร์มนะเนี่ยคลิปเนี้ย
ดีใจมาก
เจอมากอา
เพราะว่าปกติใช้แบบนี้ตลอด
ใช่ไหม มาถ่ายรูปหน่อยนะโทรศัพท์
ฮะ
เมียเจ็บท้องแล้ว
ของไอ้นี่สีแดงป่ะ
ขอบคุณพ่อกานต์ชัยที่เอาแดงค่ะ
อาม
ให้นะครับผม
อามเมียเจ็บท้องแล้วกลับบ้าน
ทำไม
เมียเจ็บท้อง
โอ้
ชื่อน้องไอโฟนป่ะ
ฮะ
ไลฟ์โอน
น้องไอโฟน
ไม่ ชื่อน้องเซน
เต้นเต้นอะไร
เซนไอโฟน
มาแล้วมาแล้ว
ว่าจะไม่พูดดังเหรอ
เอาเอาสแกนหน้า
เออ มันยังไงวะ
สแกนหน้า สแกนหน้า
มันมาครบยังเนี่ย
อะไรโอน
อ๋อมันก็จะให้ตั้งค่าเรื่อยๆเหรอ
ใช่ก็จะโอนมามันก็จะโอนจากเครื่องนี้มานี่เลยโอนทุกอย่างทุกอย่างเนี่ย
หมดเลยใช่ไหม พวกเบอร์บัญชีพวกไอ้ทับอะไรมาหมด
มาหมด
มาหมดไหม
หมดครับ
นี่
ที่เคิร์ฟไปหมด
พี่เครื่องนึงนี่
นะ
สนใจว่านี่
บ้านเล็กบ้านน้อยอะไร
คือการโคน
การโคน
ของคุณหมอ
ขอบคุณเหรอจะขอบคุณแต่ละ
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
เออ
เออบัญชีดิ
สวัสดีครับผม
ตอนนั้นไปซื้อไอ้ไอ้ไอ้.